แกงกันเรา ขี้เหล็กแม่น้อยก็ต้มแล้ว นี่นี่ก็จะมีเอ่อตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงแล้วก็พริกนะคะ ส่วนขี้เหล็ก ใครชอบละเอียดก็ใช้เครื่องปั่นนะคะส่วนแม่น้อยจะเอาแบบบ่ละเอียดนะคะ แบบว่าบ่ปั่นให้มันละเอียดบ่ไอ้บ่โขลกให้มันละเอียดแห้งนะคะแม่น้อยต้องการให้มันเป็นน้ำแบบนี้น้ำเนาะ แบบว่ามันละเอียดหลายแม่น้อยบ่ชอบ มันบ่ได้เคี่ยวนะถ้ามันละเอียดแห้ง ล้างครกก่อนพี่น้อง หนึ่ง เติมน้ำลงไป เบิ่งแน่การมันก็ ใส่มาได้เดียวนี่ อันแบบข้าวต้มขายจังซี่แม่น้อยค่อยบ่ค่อยซื้อดอกแม่น้อยซื้อแบบเขาตากแห้งมาขายมันสิมันมันมันสิอ่อน เวลาเฮามาต้มแล้วเฮามาแกงมันสิแซ่บกว่าแบบเขาต้มมาแบบนี้แต่ว่า มันบ่มีของแม่น้อยเคยซื้อมาแบบแห้งแล้วมันหมดเนาะ นี่จ้ะ หนังงัว อื้อหือทุ่มเท เติมน้ำเข้าไปอีก เปิดไฟแล้วนะคะรอมันเดือด กำลังจะเดือดเลยจ้า นี่ ยานางค่ะยานางพง เป็นยาเย็นนะจ๊ะกินได้ บำรุงบำรุงผิวพรรณและก็ปรับสมดุลในร่างกายพร้อมนะคะมันเป็นยาเย็นจ้ะยานาง ในซื้อยานางผงอันนี้คนบ่เป็นหยังเพราะว่าหนังงัวก็สุกแล้วนะคะ เพียงแต่เราสิต้มให้มันเปื่อยใส่กับ ขี้เหล็กเฮา นี่ ผักคะเฮากับ ปอกไว้แล้วเรียบร้อย ผักคะอยู่นี่ ผักคะหรือผักชะอม ส่วนนี้ก็คือ แทนแทนแทน เอาเอาออกมาผิด อันนี้มันเป็นโหระพาตัวนี้ โอ้ผักอีตู นึกว่าเอามาผิด ผักอีตูค่ะ ผักอีตูห่อกระดาษอันเฮ็ดขนมนี่พี่น้องมันสิเก็บไว้ได้นานเห็นบ่ สีบ่แห้งบ่ตาย เฮาเก็บไว้ในช่องฟิตช่องฟิตบ่แม่นช่องฟิต เก็บไว้ในช่องฟิต มันเลิศมากนะห่อกระดาษผู้ใดซื้อมาแล้วก็อัน อยากเก็บไว้นานนี่ค่ะแต่ว่าแม่น้อยสิเอาไปล้างน้ำก่อนนะจ๊ะ เนี่ย คืนชีพผักอีตูทันที ผักอีตูหรือว่าใบแมงลักเนาะ นี่เขาใส่ที่หลังเขาสิต้มตัวนี้ไปก่อน ให้มันเดือดเดือดส่วนปลาหมึกแม่น้อยใส่ปลาหมึกนะคะ ใส่ปลาหมึกแห้ง แทนปลาร้านะแม่น้อยก็ล้างแช่ปลาหมึกให้สะอาดเรียบร้อยก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่ใส่ปลาหมึกลงไป อือหือหม้อนี้คุณภาพจริงๆเฮาก็จะต้มให้มันนวลเนียนเข้ากันก่อน หนวดปลาหมึก ใส่แกงหน่อไม้ก็แซ่บด้วยจ้ะปลาหมึกน้อยนี่ ป๊าดหม้อนี้คุณภาพมากเลยนะ จะสดกินเล่นแซ่บๆปลาแดกยังบ่ใส่ค่ะ ที่แม่น้อยล้างปลาหมึกบ่แม่นหยังค่ะเฮาบ่รู้ว่าเขาใส่สารหยังมาแน่เนาะแม่น้อยก็เลยล้างน้ำเอาปลาหมึกแช่น้ำล้างก่อน แล้วก็สิต้มไปให้มันเปื่อยๆบัดนี้ ใส่ผงนัวไปเลยกันลืม แล้วค่อยมาชิมรสชาติ บางคนจะต้มแบบว่าแบบลาวอีสานเลยก็คือนัวปลาแดก ออกเผ็ดก็คือจบ ส่วนผักอันแกงขี้เหล็กนี่ ถ้ามันจืดไปมันบ่แซ่บได้พี่น้องมันต้องให้มีความขมของผักขี้เหล็กสำหรับคนที่กินความขมได้เนาะบางคนกินไม่ได้ก็นู่นเลยจ้ะแกงกะทิเลยเนาะแกงกะทิ แกงขี้เหล็กใส่กะทิก็ได้นี่แม่น้อยเก็บก้านมันออกเพอเมื่อกี้แม่น้อยตำแล้วมันยังบ่หลุดค่ะเอาออกหมดก็บ่ <coughs> โอ้ยแทนน้ำลายเจ้าของเอาออกหมดก็บ่ได้พี่น้อง มันสิบ่เหลือใบซื้อมาแพงอยู่เดะวิถีเมืองนอกก็แบบนี้แหละจ้ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนมันเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วเนาะพอแม่น้อยยังบ่ได้ใส่หยังอีกใส่แค่นี้ก่อนปลาแดกอย่าฟ้าวใส่เพราะว่าในปลาหมึกน้อยมันสินัวความเค็มมันสิตึงอยู่แล้วแล้วเราก็รอรอและรอค่ะบัดนี้ สีสันละนากินบ่จ้า สีสันละนากินบ่จ้าซิมกันเด้อจ้าเด้อ เปื่อยแล้วเด้อจ้าเด้อแม่น้อยมักกินจั่งซี้ตัวพี่น้อง แกงแบบบ้านนอกบ้านนอกแบบเป็นกลางๆจั่งซี้ล่ะ ใบแบบนี้แหละ ต้มหมุนบ่แซ่บบ่ได้ยำพี่น้อง อืมมันต้องใส่ปลาร้ามันไม่ใส่ปลาร้ามันไม่พอ ความนัวของปลาหมึกเฮาบ่ถึงเฮาต้องใส่เข้าไปปรึ๊บ บางคนสิใส่น้ำบักขามเปียกนำเด้อจ้ะเขาเจ้าสิกินแบบว่า แกงออกนัวปลาแดกแล้วก็ส้มน้ำบักขามเปียก แต่ว่าของแม่น้อยนี่ แกงแบบนัวปลาแดก แล้วแต่ยามยามอยากเนาะลางเทื่อแม่น้อยก็ใส่น้ำบักขามเปียกบางเทื่อก็บ่ใส่สำหรับมื้อนี้สิกินแบบอีสานบ้านเฮา นัวปลาแดก เผ็ดบักพริก จั่วจั่วเลยจ้า ซีม อืมพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องมุดออกมาจาก โทรศัพท์จังเลยใส่ลูกโดดหน่อย นี่ โป๊ะ ใส่ลงไป รู้สึกจะน้ำหน่อยไปหน่อยนึงเติมน้ำจะนิดนึงกันนะ น้ำมันน้อยไป อืม พอได้สดพออวรัวเนาะพี่น้องเนาะ เร่งไฟขึ้นอีก ป๊าด มันบ่แซ่บก็เอาปากกามาวงเบิ่งดูมันบ่แซ่บหม่องใดคะท่านผู้ชมคะ มันละตาแซ่บกระโดเพื่อเมนูนี่เลยพี่น้องเอ๋ย ในส่วนที่เหลือก็จะทำเป็น ต้มแซ่บ หนังงัว กะสิก้อยหนังงัวนำนอกค่ะเนาะเดี๋ยวก็จะเฮ็ดลงให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะคะ อืมรอให้ผักมันสลบหน่อยนึง แต่ว่าแม่น้อยก็จะไว้มันสลบหลายเพราะว่าแม่น้อยแกงแบบนี้เพื่ออุ่นนะคะ กินคนเดียวทำเผื่ออุ่นด้วยนี่เบิดเถอะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย พร้อมปิดไฟ มาได้จ้ามาตักไปสดผู้ละคำสองคำเด้อจ้าเด้อ นี่ เพื่อแกงหม้อนี้วิ่งเข้าในเมืองคุ้มค่ามากมายเด้อจ้าเด้อแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยปิดไฟก่อนบาดนี้ พี่ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะ หั่นนะคะ หั่นแล้วก็จะเก็บไว้ลาบไว้ก้อยไว้ย่ำหนัง แล้วก็ แล้วก็เขาเอิ้นหยังอ่ะต้มแซ่บนะคะ สมคุ้มค่ามาก ถุงละร้อยยี่สิบเก้าโคนหนึ่งกิโล ถุงหนึ่งกับประมาณสี่ร้อยกว่าบาท เกือบห้าร้อยก็ถือว่าคุ้มเราบ่ต้องมาจีอันนี้เขาเผามาให้หอมอย่างดีเขาต้มมาแล้วค่ะต้มมาแบบเปื่อยแล้วแต่ว่าบ่ทันได้เปื่อยแห้งถ้าผู้ใดมักเปื่อยแห้งเราก็ต้มไปโดนๆเนาะ แต่สำหรับแม่น้อยมักซ้ำนี่แขวบ่ดีหักมักกรุบกริบกรุบกริบนะจ๊ะ เอาละเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า